สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมา บอกว่าสอนใช้สอง ไอ ดี หรือว่าหลายๆ ไอ ดี ใน เครื่องเดียวนะคะ ของ zepeto นะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่คำว่า Profile นะคะ นี่นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราทำเป็นแบบ แบบก็คือถ้าเกิดจะเพิ่มอย่างนี้นะคะ มันก็ต้องใช้เงินนะคะ แต่เราจะไม่ใช้เงินนะคะ เราจะบอกไว้ก่อนว่าเราจะไม่ใช้เงินนะคะ อันดับแรกไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่าจัดการบัญชีนะคะ บัญชีนะคะ เราพูดผิดนะ โอเคนะคะ และเราก็กดล็อกเอาท์นะคะ ปิ้ง และเราต้องจำด้วยนะคะ และเราต้องจำด้วยนะคะว่า อันนั้นเราลงทะเบียนกับอะไรนะ อันนั้นเราลงทะเบียนกับ ไลน์ นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็น Facebook มันก็จะกลายเป็นอีกรหัสหนึ่งของเรานะคะ แบบนะคะ แล้วก็ใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้ เดี๋ยวขั้นตอนนี้หนูก็จะปิดไว้นะคะทุกคน สำเร็จ ครับ ก็น่าจะไม่ได้นะคะ งั้น ปิดทุกอย่างก่อน งั้นหนูนะคะจะเลือกเป็น Apple ไอ ดี นะคะ ก็จะปิดทุกอย่างนะคะ ยกเว้นที่หนูสแกนนะ มันก็ตอนนี้มันก็บอกกันนะ มันก็บอกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็เลือกอะไรนะคะ เราจะเลือกเพศหญิงนะ เราก็เลือกว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ อันนี้หนูก็เคยเลือกไปแล้วนะคะ หนูจะเอาเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยนสีผิวเอานะ ดูเพชรหนูสิคะ โอ้ไม่ใช่ ดูเหรียญหนู เยอะมากๆ เดี๋ยวหนูก็จะเลือกสีผิวใหม่ อันนี้เราก็มีกระเป๋าอยู่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งหมดของหนูนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวหนูจะเลือกเสื้อผ้าใหม่นะ อันนี้นะคะหนูเคยซื้อไปในอีกรหัสหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะซื้อชุดใหม่นะคะ เลือกเลยนะคะ ชุดนี้สวยมาก เหมือนคนรวยมากเลยค่ะ <laughs> โอเค หนูก็จะเลือกเป็น ชุดนี้นะคะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> หนูเลือกไม่ถูกนะคะ มันเยอะมาก ชุดนี้ก็น่ารักนะคะ โอเค มันเยอะมาก อันนี้หนูเลือกไม่ถูกนะคะ หนูชอบเดรสสั้นนะคะ เดรสสั้นมันแบบสวยนะคะ อันนี้สวยมากๆ แต่มันแบบ โอ้ my god ยาวมากนะคะ หนูจะเจอไหม อันนี้ไม่ได้นะคะ หนูไม่มีเพชร โอเคนะคะ หนูเลือกแล้วค่ะ หนูจะซื้ออันนี้นะคะ หรืออันนี้ อันนี้นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปหนูก็จะเลือกทรงผมนะคะ หนูก็จะเลือกทรงผมที่ปานกลางนะคะ เอานี้ก็แล้วกันนะคะทุกคน ซื้อ อันนี้เงินหนูก็จะเหลือสี่พันกว่าบาทนะคะ ลูกเจาะหนูก็จะ หนูจะไม่เอานะคะ อืม เอาอะไรดี เอานี้ ไม่เอาแพงมาก อืม สีโทน นี่ก็แล้วกันนะคะ เจ็ดร้อยกว่าบาทถูกมาก เย้ รองเท้า รองเท้าเราไม่รู้จะเอาอะไร เราเป็นคนที่เลือกรองเท้าไม่ค่อยเก่งนะคะ อืม อืม ไม่ได้ เราเป็นคนที่เลือกรองเท้าไม่เก่ง อุ้ยนี่สวยมาก นะคะ งั้นเราจะ กดใจกับอันนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะลองหา ชุด อืม เป็นเสื้อยืดสวยมากเลยนะคะของในเกมนะ อันนี้คือเราซื้อแบบเยอะกว่า แบบใช้เงินเยอะกว่า อีกรหัส Facebook ของเราเลยนะคะทุกคน เลือกชุดที่ดีที่สุด ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นของผู้ชายนะคะ อ่าเจอของผู้หญิงเราจะสีไม่เป็นตากระหันนะคะนี่ สีดูแสบจ้า ต่อไปก็จะซื้อเป็น กางเกงสั้นค่ะ จะพอไหมเนี่ยเงินฉัน ทั้งหมดก็สี่พันกว่าบาทนะคะ ไม่พอค่ะ โอเค งั้นเราจะหากางเกงที่ถูกก็แล้วกัน มีไหมเนี่ย ยังไงก็สี่พัน งั้นเรา จะซื้อ แพงมาก ซื้อแค่รองเท้า ไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น โอเค เราจะเปลี่ยนรองเท้านะคะ แค่นี้ สวยแล้ว เหลือเงินด้วย นี่นะคะ หนูก็จะตั้งชื่อนะคะ ชื่อ เอ่ม มินนี่นะคะ ไม่เอาดีกว่า มินเขียนอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะคะ มินลิ โอเค กดยอมรับนะคะ โอเคนะคะ และเราก็จะสอนวิธีการเก็บเหรียญในนี้ด้วยนะคะ อืม ก็คือว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อืม แป๊บแป๊บแป๊บ แค่เรามาที่คำว่าเหรียญฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ เหรียญฟรี กดเข้าไป แล้วเราก็กด ก็คือว่าพอเข้ามาใช่ไหม เราก็จะเจอกับอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วมันก็จะไม่มีอีก ยกเว้นว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ มันชื่อว่า ลุ้นสูงสุด หนึ่งพัน บาทเหรียญต่อวันนะคะ เราก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นวงล้ออย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราได้เกลือนะคะ เราอยากได้ สี่ร้อย มาก ไปเลย วันนี้โชคดีนะคะ ได้ตั้ง สามร้อยเนี่ย เราก็กดโอเคนะคะ แล้วมาที่ quest ก็ได้นะคะ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเรา ไอ้นี่รหัสใหม่นะคะ มันก็จะมีแบบเพชรฟรีนะคะ เราก็กดคำว่าข้ามเรา เราจะไม่กดคำว่าไปทันที เราจะกดคำว่าข้าม นี่นะคะ เราก็ได้ แล้วก็กดรับรางวัลไปเลยนะคะ อ่ะ แล้ว แล้วก็ที่เหลือทุกคนก็ทำไปแล้วนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ได้เพชรมาแล้วนะคะ แบบบอกว่าอยากได้ชุดสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะมาบอกชุดสวยๆแบบหนึ่งเพชรนะคะ ให้เราไป เอิ่ม แป๊บนึงนะคะ คือมันแบบ เด้งนะคะ ไม่เป็นไร มันให้เราเอาเงินได้นะ โอเค ทำไม แล้วก็ไปที่รูปตัว C นะคะ อืม สำหรับคนที่มองไม่เห็นนะ รูปตัว C นะคะ อ่า เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า new นะคะ new N E W new นะคะ นี่นะคะก็จะมีชุดสวยๆให้เราเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิ สวยมากๆ ชุดหนึ่งเพชรนะคะ สวยนะคะ บางอันก็จะมีแบบสี่เพชรก็มีนะคะ แต่ชุดหนึ่งเพชรนะคะ สวยมากๆนะคะ ฉันอยากได้อันนี้มาก โอเค เราก็จะเลือกชุดกันเลยนะคะ อืม อุ้ยนี่สวยมากๆ แต่เราอยากซื้อแบบเป็นแบบชุดทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรามีเพชรไม่พอนะคะ และเรามีแต่เงิน แล้วก็ไม่รู้จะเอาอันไหนนะคะ โอ้ my god สวยมาก สวยมากๆ อืม จะมีไหมเนี่ย นี่ก็จะมีมือถือด้วยนะคะ สวยมากๆ อืม งั้นเราจะเอาเป็นอันแรกๆก็แล้วกันนะคะ นี่ดูค่ะสวยมากๆ เอาอันนี้นะคะ ก็กดบวก นี่นะคะ ไอเทมซื้อ เสร็จแล้วก็ เอารองเท้านะคะ หนูไม่มีรองเท้านะคะ หนูต้องใช้รองเท้านี้ นี่นะคะ แบบของที่มันสวยๆ เยอะมาก เอิ่ม เลือกสีผมได้ด้วย ตุ้ม นี่นะคะ สวยมากๆ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็คุณซื้อไอเทมของแบร์แบร์ต้องการ อ๋อ ก็คือว่าเราซื้อไอเทมของเขานะคะ ไอ ดี นะคะ ห้าห้าหกหก นะคะ ไอ ดี ห้าห้าหกหกแปดแปด วัด ห้าสี่ ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสองหก นี่นะคะ มาติดตามเราได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อุ๊ย อย่าเพิ่งนะคะ ขอโทษที แล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรหัส Facebook ของเรานะคะ มันสวยมากๆ จัดการบัญชี log out log in Facebook โอเค เดี๋ยวเราจะปิดทุกอย่างไว้นะคะ แต่ว่าทำไมไม่อยากให้ดูงั้นเหรอ ไม่บอก ก็คือว่าตอนนี้มันเด้ง โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นรหัส Facebook ของเรานะคะ สวยไหม นี่ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ้าวตุ๊ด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  ชอบหน้ามากเลยนะคะ ไม่อยากเปลี่ยนเลย โอเค อ่า สวยไหม ใครคิดว่าสวยบอกหนูทีดูสิ <laughs> ไม่ใช่ผมล้านนะคะ ไม่มีผมเลย อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ที่หนูมีนะคะ ตอนนี้หนูจนมากๆ ดูสิ หกสิบเก้าบาท อันนี้ก็จะเป็นชุดทั้งหมดของหนูนะคะ ที่เงินหนูหมด หนูหมดไปพอสองอันนี้ค่ะ <laughs> หมดใช่ค่ะ หมดไปพอสองอันนี้เลย แพงมาก แพงมากมาก อันนี้ก็จะเป็นอันที่หนูมี สวยมาก ไม่ค่อยมีเยอะ เนี่ยเสื้อผ้าก็มีกระต้อยเดียว นี่ก็จะมีผม สวยไหม โอเค เดี๋ยวหนูก็จะแต่งตัวสวยๆ สวยมากอันนี้ ก็เลือกไปเลย แล้วก็ account อันนี้ก็อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะ นี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยโอเค อาจจะค้างนะคะ นี่นะคะ ลิ้นนะคะ อันนี้เราใช้ปากกา มันก็อาจจะหลุดนิดหนึ่งนะคะ ไม่โชว์อะไรมาก สวยไหม สวยไหมถ้าสวยบอกหนูด้วย อันนี้นะคะ หนูอยากได้มากๆ แบบ โอ้ my god สวยนะคะ น่าจะเป็นชุดแบบสำหรับสายเติมโดยเฉพาะนะคะ my god สวยที่สุด อันนี้เราไม่เข้าใจนะคะว่ามันคืออะไรนะ โอเค กลับไปเถอะโอเคนะคะ และ และก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสของหนูเหมือนกันนะคะ สวยไหม เนี่ย สวยมากๆแน่เลย นี่นะคะก็จะเป็นรหัสของหนูนะ ก็จะเห็นหน้าหนูนะคะ แต่หนูก็จะปิดไว้นะคะ ให้ไปติดตามนะคะ ถึงจะเห็นหน้าหนูนะ โหดูสิ แล้วก็แท็กนะคะ คนนี้ไม่รู้จักแต่ว่าอันนี้คือตัวเราเหมือนเดิม
In my rose tinted.
โอเค อืม สวยไหม คิดว่าสวยมากๆ ว้าว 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 แหวน แหวน <laughs> ทุกคนคิดว่าสวยไหมอะ ถ้าคิด ถ้าคิดว่าสวยนะคะ ก็ช่วยติดตามเรานะคะ เราจะพยายามทำคลิปตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดตาเรามันปิดอย่างนี้นะคะ แปลว่า เราไม่ได้ปิดตานะคะ เราไม่ได้ปิดตาแบบหลับตาอย่างนี้นะคะ อืม ก็คือว่าที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลืมตาแบบอย่างเงี้ย อืม โอเคนะคะ ก็ต้องทนดูแบบนี้ไปนะคะ และถ้าเกิด อยากดูการเก็บเงินแบบ ทั้งคลิปเลยจะเป็นแต่การเก็บเงินนะคะ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะวันนี้หนูจะพยายามทำหลายๆคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย